Test กล้องของคุณประสงค์นะคะ แจ้งปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ กล้องหมุนช้าอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวสินค้าจะเป็นรหัสนี้นะคะที่ส่งมาเคลม อันนี้ทางร้าน reset ก่อนแล้วนะคะหนึ่งครั้งเพื่อที่จะทดสอบการใช้งาน เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะคะตากแดดไว้อยู่ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ใส่ซิม test ของทางร้านนะคะ เป็นซิม True สิบห้า เมกะบิตนะคะ อุ้ย เริ่มต้นการทดสอบนะคะ ก็คือจะเปิดสวิตช์นะคะ ลูกค้าอันนี้แอดมินแจ้งนิดนึงนะคะว่าการใช้งานของกล้อง เราจะไม่ต้องรอไม่ต้องกด reset นะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอกล้องหมุนเสร็จเนาะ เราสังเกตสีไฟตรงนี้เห็นไหมคะ ตอนแรกเลยตอนเปิดมันจะเป็นสีแดง รอจนมันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะ ลูกค้า พอมันขึ้นสีเขียวแล้วหมายความว่าตัวกล้องเนี่ยมันรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมได้แล้วค่ะ ลูกค้าเข้าแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้มันเลิกหมุนนะคะ มันจะหมุนก็ปล่อยมันเราดูที่ไฟอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เราก็สแกนได้เลยนะคะ เครื่องขึ้นกำลังออนไลน์ปกตินะคะ ปล่อยมันหมุนต่อไป นี่มันก็ยังหมุนอยู่ค่ะ การ reset นะคะ เอาไว้เพื่อสร้างรหัสผ่านตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ ถ้าเราจำรหัสตรงนี้ไม่ได้ เราค่อยกด reset ค่ะ อย่างอันนี้แอดมินไม่ทราบรหัสของลูกค้า เมื่อกี้ก็เลยกด reset ไปเพื่อที่จะสร้างรหัสใหม่เพื่อที่จะเข้ามา test การใช้งานนะคะ ถ้าตรงนี้ในตอนในตอนเชื่อมต่อครั้งแรกมันช้า มันช้าอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันเป็นการจูนการใช้งานนะคะ ก็ให้กดออกจากแอปแล้วก็เข้าใหม่นะคะ อันนี้คือกล้องเชื่อมต่อได้แล้วนะคะ เราก็ออกทีนึงเราก็เข้าใหม่ หรือไม่เราก็จะเป็นการพอเห็นว่ามันเชื่อมต่อได้แล้วเราเปิดทิ้งเอาไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อปล่อยให้เครื่องมันจูนสัญญาณนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ นี่นะคะ โทรศัพท์ที่ test อยู่ ตัวกล้องเข้าใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาการใช้งาน ในส่วนของการ reset แอดมินแจ้งไปแล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของการรอกล้อง ตอน reset อันนี้แอดมินก็แจ้งไปแล้วว่าไม่ต้องรอเนาะ ก็คือ ถ้าขึ้นว่าอุปกรณ์ออฟไลน์ต้องออกแล้วเข้าใหม่ อันนี้ถ้าถ้ามันขึ้นว่าออฟไลน์หรือว่ามันค้างนานนะคะ ใช้การปิดสวิตช์ที่หน้ากล้องนะคะ ใช้การปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ตัวนี้นะคะ ใช้เปิดปิดตัวนี้นะคะ ในการที่จะลบกล้องเพื่อเชื่อมต่อใหม่ก็ด้วยนะคะ คือถ้าจะเชื่อมต่อกล้องใหม่อีกครั้งต้องลบกล้องในแอปพลิเคชัน แล้วก็ปิดสวิตช์แล้วก็เปิดแล้วค่อยเชื่อมต่อนะคะ สังเกตที่ตัวสีไฟตรงนี้เป็นหลักนะคะ ไม่ต้องสนใจว่ากล้องมันยังหมุนเสร็จไม่เสร็จหรืออะไรนะคะ ในส่วนของการรีเซ็ตจะเป็นจะเป็นในส่วนของรหัสผ่านค่ะ ขั้นตอนจะเป็นตามนี้นะคะ สินค้าใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานเลย แล้วก็ในส่วนของถ้ามันขึ้นอย่างนี้นานๆ หรือว่ามันเข้าแอปไม่ได้อะอันนี้ลูกค้าต้องลองเช็คแพ็กเกจเน็ตนะคะ หรือพื้นที่ใช้งานนะคะ ต่อให้แพ็กเกจเน็ตดีอะแต่ว่าถ้าพื้นที่ใช้งานมันมีปัญหา มันก็จะจะใช้งานได้ลำบากอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตามที่แจ้งไปคือถ้ามันค้างนานก็ออกแล้วก็เข้าใหม่ นี่นะคะ ลองออกแล้วก็เข้าใหม่อย่างนี้เลย คือออกแอปไปเลยอะค่ะ แล้วค่อยค่อยล็อกอินเข้ามาใหม่ เนี่ยค่ะ ก็เข้าใช้งานได้ปกตินะคะ